อัปเดตโครงการ Management trainee ยี่สิบ ตุลาคมวันนี้โครงการ Management trainee ของ Reckitt จะปิดรับสมัครนะคะ ให้ range เงินเดือนเกินครึ่งแสน ใครที่ยังไม่สมัครรีบไปสมัครซะ โครงการที่ยังเปิดอยู่ที่ให้ สี่สิบเค ก็คือ Sales Manager นะคะ Sales Management นะคะ น่าจะปั้นไปในส่วนของ Manager ของกลุ่มเซลล์ค่ะของ Pepsi นะ Future Maker ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ของ Kerry นะคะ ตามมาด้วยของ Lotus ค่ะ Lotus อยู่ใน range ช่วงประมาณ สี่สิบเค บวกนะคะ ที่ยังอยู่โครงการใหม่ที่เพิ่งเข้ามาค่ะ เป็นโครงการของ Dutch Mill ซึ่งเขาปั้นนะคะ คนที่จะเป็นกลุ่ม Line Manager สาม อย่างด้วยกันทุกคนมี หนึ่ง Sales สอง Marketing สาม ด้านของ E-commerce ซึ่งเขารับจำนวน แปด คนนะคะ โดยที่อยู่ในกลุ่ม range สี่สิบ บวกเนาะ แล้วก็ในนี้เขาเขียน Career Path ค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็ชัดเจนว่าเขาปั้นเพื่อเป็น manager ทุกคนกว้างในที่นี้หมายถึงกว้างในหน้าหน้าหน้าที่รับผิดชอบ เขาเปิดให้หมดนะคะ แล้วก็เขาบอกด้วยว่าเขาให้อะไรเราเนาะ เรื่องการเติบโตเรื่องการสอนงานนะคะ มีในนี้ ใครที่เป็นเด็กจบใหม่ จบตรีใหม่โทใหม่จบมาไม่เกิน หนึ่ง ปี พี่รักแนะนำให้สมัครเข้าไปนะ เพราะในนี้ระบุชัดเจนว่าปั้นเราเพื่อเป็นนะคะ Line Manager นะคะ ก็คือตำแหน่งด้านล่างนะคะ ก็ใส่ระบุได้ว่าเขากำลังหาคนที่เป็นหัวหน้างานทุกคน ซึ่งคนที่สมัครเข้าไปควรจะมีความพร้อมในการ relocate นะคะ อาจจะสามารถไปได้ต่างจังหวัดด้วยนะคะ กลับมาโครงการอื่น ๆ ที่อยู่ในช่วง สี่สิบเค และยังเปิดในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคือ เค ที ซี เค ที ซี นะคะ รับปริญญาโทใครที่อยากทำงานสายแบงค์มั่นคงและสบายเลือกได้นะคะอ่ะอันนี้ของ Sales Manager นะคะ Sales Management ของ Pepsi กลับมาอีกแล้วนะคะ อีกโครงการหนึ่งที่แนะนำคือของ Principal นะคะ ซึ่งให้เงินเดือนเกิน เจ็ดสิบเค นะคะ รับคนมีประสบการณ์มาแล้วมากกว่า ห้าหก ปีนะคะ ฝึกอะไรบ้าง ฝึกเกี่ยวกับในด้านของคนที่เป็นแพทย์เภสัชนะคะ การเงินและก็ ไอ ที เขาต้องการคนไปเป็น manager ในสายงานเหล่านี้นะคะ เขาเขียนเลยว่าต้องการปั้นเพื่อเป็นระดับหัวหน้างานหรือ Management Level ทุกคน ถ้าใครที่มีประสบการณ์ด้านนี้สมัครเข้าไปได้เลยนะ อีกโครงการหนึ่งคือ True Next Gen นะคะ ให้เงินเดือนเกิน ห้าสิบเค ค่ะ ตอนนี้ใครๆที่สมัครเข้าไปเนี่ยกำลังได้รับ self test แล้ว ใครที่อยากฝึก self test สั่งซื้อ self test ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ มี self test ร้อย ข้อให้ฝึกตรรกะกันนะคะอ่ะของเคอรี่อีกโครงการหนึ่งที่เปิดเข้ามาค่ะ โครงการสุดท้ายที่พี่รักจะแนะนำนะคะ คือเกี่ยวกับงานด้าน Operation ข้อดีเขาฝึกเราแค่ เก้า เดือนทุกคนแล้วให้ขึ้นตำแหน่งเลย ซึ่งการขึ้นตำแหน่งด้านล่างระบุว่าเป็นระดับประมาณหัวหน้างานเนาะอาจจะเป็น Operation Manager ไม่แน่ใจต้องไปถาม Career Path เขาอีกทีหนึ่งที่สำคัญยังอยู่ในช่วง range เงินประมาณ สี่สิบเค บวกทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่นะคะอยากที่สมัครเข้าโครงการในวันนี้รีบสมัครเข้าไปได้เลย